ครับ
ส่วนทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ลงพื้นที่เหมือนกันครับไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็มอบถุงยังชีพให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มอบหมายให้นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมกับคณะที่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลตาลเอนอำเภอบางปะมันขออภัยครับอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีพลตรีคณะทัศน์มากท่วมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบแปดพันเอกเพิ่มศักดิ์ขุนโขนรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบแปดร้อยตำรวจโทหญิงสายสุนียมานันท์ในอำเภอบางปะหันร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ครับแล้วก็รับฟังการรายงานสถานการณ์น้ำจากนายสมชายแก้วนินกำนันตำบลตาลเอน ทางด้านของพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างก็ได้กล่าวพบปะประชาชนแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งถึงสามตำบลตาลเอนอำเภอบางปะหันรวมสามร้อยชุดด้วยกันครับจากนั้นก็ไปลงเรือนำถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยบริเวณวัดตาลเอนอีกสี่ชุด แล้วก็มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากค่ายอดิศรลงเรือไปให้บริการตรวจสุขภาพแจกจ่ายยารักษาโรคให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ
ครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอบางปะหันเนี่ยตอนนี้ได้รับอิทธิพลจากพายุคมปาสุก็ส่งผลให้ได้รับผลกระทบน้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งแล้วก็ไปท่วมในพื้นที่
ครับ
สิบเอ็ด ตำบล
ครับ
สามสิบเก้า หมู่บ้าน สองพันสองร้อยสิบห้า หลังคาเรือนครับ โดยที่ตำบลตาลเอนเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งสามหมู่บ้านเลยครับมีผู้ได้รับผลกระทบสามร้อยหลังคาเรือนมีราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยอีกแปดร้อยคนเพราะฉะนั้นรวม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย พื้นที่การเกษตรและก็บ้านเรือนก็เสียหายด้วยเช่นเดียวกันถือว่าเป็นวงกว้างนะครับในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา